สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาออกเลาะ ไปเลาะมา มาหลงทางนะครับ มาฮอดแก่งเขากวาง ตัวนี้ผมก็บ่ฮู้ว่าอยู่แถวใดครับหลงทางมัน พอดีมาเบิ่งมาเห็นแก่งนะครับ แต่ว่าน้ำหลายนะครับพี่น้อง นี่จะเป็นสะพานนะครับ สะพานสูง สะพานใหญ่สะพานกว้างครับ นี่ครับน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ตรงพู้น พู้นครับพู้น เพราะว่ามีเห็นเป็นแก่งโขดหินนะครับ ใต้สะพาน มาบ่ไกลนะครับ โอ้ตัวนี้เป็น
อะไรอะ
เป็นขัว เหมือนจะเป็นฝายน้ำล้นนะครับ แต่ว่า เบิ่งแล้วนี่ครับ เป็นบ่ฮู้ว่าข้างล่างจะเป็นปูนบ่นะครับ น้ำหลายครับพี่น้อง